สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับเอาคลิปนี้ครับมา ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเป็น แนวทางเลขของพ่อเซียนหนองคายครับผมโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เด้อครับผมโค้งสุดท้ายพ่อเซียนหนองคายครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องคลิปนี้พิเศษครับผมเพิ่นจะมาสรุปเลขบน เลขล่างให้ครับพี่น้องเนาะ ทั้งบนทั้งล่างครับผมครับอย่าลืมว่าเลขบนสูตรใหม่ของเพิ่นครับ เดินดีมาก ครับต่อเนื่องคือกันเด้อครับผมว่างหันเพิ่นกะ ให้6ครับพี่น้องเนาะกับเขา ครับที่26ครับ งวด วันที่1เมษายนนี้เก่ามาแชร์กันลงคลิปไปแล้วครับผมแต่ว่าจะมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันในคลิปนี้เป็นชุดสรุปบนแล้วก็ เลขล่างครับที่ว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะ เดินดีมาต่อเนื่องเพิ่งมาสะดุด งวด43ครับผมแล้วก็เดินดีอีก2งวดแล้วนี่คืองวดที่3เลยครับผมครับ จังใดก็มาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับเลขล่างครับเพิ่นจะจัดให้แขนๆครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับผมทั้งบนทั้งล่าง เอา ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนหนองคายครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขโค้งสุดท้ายพ่อเซียนหนองคายกันเลยครับ พ่อเซียนหนองคายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ ท่านในเมียบ้านอยู่
เอา
นี่ อัดคลิปอยู่ น้องประจักษ์ครับผม
โอ้โอ้อากาศก็ดีเย็นดีเนาะ
โอ้ยเย็นเอาแล้ว <laughs> มันนั่นแดด
โอ้ก็สิคือกัน
ครับ
เมื่อคืนก็ส่งสิตกแต่ว่าบ่ตกแหม ฟังเสียงพัดลมเสียงเว่อเว่ออยู่เนี่ย
อยู่เพีย นี่โอ้ว่านี่ตกหนักเลยครับ ลมแห้งพร้อม
ได้ไปเที่ยว แถวหนองคายจักเทื่อบ่
ไปตั้งแต่ บ่แม่นนั่น ต้นปีผมว่าไปอยู่ไป ทางอัน วัดอันหยังอันวัดไทยบ่ฮึ
วัดโพธิ์ชัย หรือวัดไทย
บ่ วัดไทยครับผม
โอ้วัดไทยวัดไทย
วัดไทยอยู่ริมโขง
มีหาดไปตอนที่ไปนะ
บ่ท่านได้มี ปลายปีไปไกล
ไปหนาวไปหนาว
ไป เมื่อนั้นนั่นไปทางอัน ไปหาปู่ครูบาแล้วก็ลวงไปไหม วัดอันครับ
โอ้ วัดไปเรียนหาดเรียนหยังสะดอกช่วงนี้มีหาด่จ้ะ
บ ท่านได้ไป ท่านได้ไปอยู่
นั่งปลาเผาตัว
เออ
โอ้ยลืมเบิดและล่ะบ่ได้ไปหลายปีแล้ว
สิมา ปีใดนี่ปีนี้จะได้มาเที่ยวบ่สงกรานต์นี่
โอ้สิไปบ่ได้ดอกมันมีบ้านมีเรือนอยู่นี่จักสิไปเฮ็ดหยังเว้ย
เอา ยามพี่ยามน้องนี่เพื่อนล่ะเนาะ
ไปบ่ได้แล้วห้ามตายห้ามลาเองวะ
<laughs> โอ้ พนักงานดีเด่นอีกแล้ว
บ่ได้ไปไสดอกแต่ออกกาแต่ละเทื่อก็ยาก
ครับ เอา จังใดกะสู้ๆครับผม อยู่
มันก็ต้อง
เที่ยวนำหมู่นั่นละ
เป็นจังซั่นแหละ
ครับ อันคือว่าขั้นแขวแขวงวดนี่
โอ้ยรอไปตลาดเอามาเชีย
ฮะ
โอ้ไปตลาด
แต่ว่ากะเลขกันเลขบนที่ว่าได้มาเฮ็ดได้มานี่ถือว่า งวดนี้ก็การันตีคือเก่าเนาะครับผม
โอ้ยบ่สนใจผู้ใดเด้อเดี๋ยวนี้ไผสิดับบ่ดับ
ครับ
มาใส่หรอกก็เสี้ยนหนองคายนี่
อะไรก็
สองคือเก่าหั่นแล้วมาใส่รถไผว่าดับดับเนี่ย
สองคือเก่า สองบ่ดับเด้อสอง
เออ
เอามื้อนี้สิมาให้
มาทั้งเก่ามาทั้งเก่าทั้งสองหมดแหละ
คัดให้แขนๆนี่ครับนี่
หางเดียวไปจับเอาเด้อ
หางเดียวบน
หางเดียวบนนั่นน่ะคือว่าหั่นน่ะ
บ่ อะไรก็ฮะ
เพราะว่านี่มันมี4กับ5กับ0กับ1เนาะ
ครับ
ถ้าฉันจะเฮ็ดเป็น เลข3ตัว2หางพอ
ครับผม
เลขบนนั่น มันจะเป็น925กับ924เท่านั้นล่ะ
อันนี้คือสามตัวแล้วบ่นี่
3ตัวแล้ว
925 924ครับ
ลดแต้มดิ
ตัวหลักจริงๆตัวใดนี่
นี่นะตัวเดา 924ตัวเดา
924ตัวเน้น
ถ้ามันจับบางก็เถอะ
อัน เลขวิ่ง ว่าหันได้หกเนาะหกกับหยังก็คือ
6กับ1
หกกับหนึ่งมาหกงวดนี้เก้ากับสองครับ
ก็มัก2นั่นแหละ
มักสองครับผม
ทั้งเก้าทั้งเลยเอาเก้าเป็นหลักร้อย
ครับ รักพี่เสียดายน้องอยู่ครับผมเพื่อว่าสองตัวมาหนึ่งตัวครับ
มันอันวางยาเนี่ย ได้6กับให้ได้6กับ1มันบ่
ครับ
ที่บอกให้ฟัง2อยู่ทั้งหลัง6โอ้ย จับหลักได้แล้วเนี่ย
โอ้นี่ อันไหนอยู่หลังสองแล้วบัดนี้
สี่แล้ว
โอ้ ที่มาของ924ครับผม
ไปจังว่าจังใดก็อยาลองมึงอีกงวดนึงเนี่ย
ครับผมครับมันไหลตามสูตรเนาะ
ก็เลยยัน ยันลดแต้มเพิ่มแต้มก็เรียกหาใส่
ครับกันไว้นำ
มีเท่านั้น
ล่างวันนี้ครับ
ล่างนี่ก็ เอาตัวเดียวรถบ่ แต่ว่าก็ซื้อไว้แล้วช่วงนั้นก็จะตัดถิ่มเด้อ
ครับผม
แต่ว่าคือความมั่นใจของเราซื่อๆ
ว่างนี่ล่างนี่ว่างเก่าไว้แล้วเนาะ
วางเก่าไว้แล้วมันมี 3ตัวเท่านั้นล่ะ
ครับ ครับ
เขาก็ ไอ้เน้นน่ะ79ตัวเดียว
79
79
ล่องเลย
ไม่ ล่อง สิล่องอยู่บ่แต่ว่ามันล่องอะ09เราไป
ล่อง09เพิ่นบ่อยากล่องนะครับผมขอโทษพี่น้องที่เดี๋ยวสิหาว่าเพิ่นบ่อยากล่องให้เพิ่นล่อง
มองมันก็
ครับ
คือมันมั่นใจเนาะมันฝันดีพร้อม
ครับผม 79ฝันดีจังไดครับ
โอ้ฝั
ได้เขาได้ของสิบ่
นว่าไป ได้หั่งเพิงบักใหญ่พุ่นแล้ว
โอ้
เจ้าหั่งเพิงมาให้หั่งเพิงหลวงอ่ะ
ครับ
น้ำหวานเต็มเลย
อืม
แต่ว่าไปเบิ่งตำราเขาจะว่ามีโศกว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมั่นใจตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ซื้อไว้หลายเด้
79นี่ติ
แม่นแต่ว่า ทั้ง3ตัวก็จะถิ่มเด้อติดไว้นำ
924ครับผมพี่น้องเนาะ หมุนเล่นเลยครับผม924 925ครับ
นั่นแหละ
ได้ยินเสียงบ่เนาะพี่น้องพอดีอยู่ข้างทางครับผม
แต่ว่า บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาเอ้า เก้ามันสิมาทั้งบนทั้งล่างเด้นี่เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
ก็เลยจับบนให้เป็นหลักร้อยซะ
ครับ
น่ะ มันซ้อนกันไหมสูตรบนกับสูตรล่างซ้อนกันเลยอันเดียวกันเลยไหม
ครับ สูตรบนสูตรล่างติดเก่าเด้อครับพี่น้องติดเก้า
เห็นว่าท่านจับให้นะ
แม่น ติดเก้า
จังว่าโอ้ ก็เลยเอา2มาใส่2มาใส่9กับ4กับ5นะครับ
ครับ
เลข3 4ตัวหมุนเวียนกันอยู่นี่แม่น
ครับ
ถ้าผู้มักปีนกับปีนเด้อ
ปีนพร้อมได้อครับพี่น้อง ปีนลักน้ำ
ปีนแบบว่า เอียงก็4 5 9จังซี่ก็ได้
ครับ
แล้วแต่4 2 9ก็ว่าไป
แม่นสลับหมดเลย
ปีนอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
แม่นแม่น
เล่นเท่านี้เล่นบ่หลายหางครับผม
ว่าเลขพวกนี้มันมา
เอาหนักๆไว้ก่อน
นี่ล่ะ คิดว่า คันมันเป็นคือสองอยู่ท้ายหัวมงยานี่เลขสี่แล้ว
อืม เขาลงตำแหน่งนั้นเลยติครับ
แม่นเบิ่งแล้วมันสิมาบ่เบิ่งงวดนี้มันสิมาบ่
ครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ติดพอเซียนหนองคายไว้เด้อครับผมครับ ถ้าสูตรเดินดีต่อครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิบนหรือล่าง
ถ้าลาง เนี่ยถ้าลางมันบ่ทรยศเฮางวดที่สามเนี่ยคันมันมาก็มาแท้เลยล่ะ
ครับ
ส่งสิมาอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
ครับผม
เก้านี่ส่งสิมาอยู่ดอก
9 9 7
เพราะว่าก็หลายเซียนหลายอาจารย์เนาะหลายเซียนหลายอาจารย์มันก็ให้มาก็คือกันอยู่
7 9 ครับผม
ต้องสิมาอยู่ดอก
แม่น
มาในแม่เนาะ
มาก็ได้เฮแล้วครับพี่น้องครับผมบัดนี้ ครับ คัดกรองให้เน้นๆแล้วเด้อครับผมจังใดก็ เอาไว้แหน่จักหน่อยครับผม
แม่น
เอา สำหรับมื้อนี้ก็อากาศร้อนครับผมอยู่หนองประจักษ์ก็ได้ครับผม ครับ
โอ้ยอยู่ในปั๊มยังฮ้อนวืดๆอยู่เดียดว่ามันสิเผา
ครับ แต่ว่ามื้อแลงก็บ่แน่ฝนอาจสิตกอีกครับพี่น้อง มักตกดี ครับผม
ลมปั่นลมบกดม่วน
<laughs> คือกันนะ
เอาสละ
อัน ครับผมขอบพระคุณเด้อครับผมสำหรับพอเซียนหนองคายโค้งสุดท้ายครับ
ลองเบิ่ง
มาตอกย้ำให้พี่น้อง
ครับครับ
FC ครับผม 925 924 ครับผม เล่นกลับนำครับพี่น้องนะกลับหมดเลยครับผม แล้วก็ล่างเม็ดเดียว 79 ครับนี่คืออยากให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภมีเงินเที่ยวกินสงกรานต์ครับผม ปีใหม่ไทยของเฮา ครับ เอาสิรบกวนพอเซียนหนองคายซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับ ขอบพระคุณพอเซียนหนองคาย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับจัดแขนๆให้พี่น้อง FC ครับผมเป็นโค้งสุดท้ายครับเอามาฝากพี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเลขเพิ่นมีอยู่สองหางบนครับพี่น้องเนาะล่างกะ สองหางแต่ว่าเพิ่นเน้นเม็ดเดียวครับผม79ครับอีกตัวก็คือ09ครับสำหรับเลขบนครับพี่น้อง924ครับผมถ้ามาตามสูตร เชียงได้26ครับงวดนี้สิเป็น24ครับผมเพิ่นเอาเก้าใส่ครับแต่ว่าก็กลับนำครับพี่น้องเนาะกลับหมุนเลยครับพี่น้องเนาะ429หรือว่าสลับไปเรื่อยๆครับผมครับ หรือว่าอีกชุดหนึ่งก็คือ925ครับผมเลขกันไว้ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ1 เมษายน 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ